สวัสดีครับผมอาแมนกินเที่ยว Channel นะครับ คลิปนี้เราอยู่ที่อำเภอกระสังนะครับ บุรีรัมย์นี่ วันนี้มาถึงต้นตำรับหมี่ยำไทยนะครับ วันนี้อาแมนก็ไม่เคยกินนะ ครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าไปแวะทักทายพี่เขาดีกว่า นี่เราเข้ามาในร้านแล้ว สวัสดีครับ
จ้าดีจ้า
สวัสดีครับพี่แต่
จ้า
นี่เมนูอะไรครับเนี่ย
มียำจ้ะ มียำไทยจ้ะ
นี่กำลังคลุกเคล้าอยู่เลยนะครับ
จ้า อันนี้เผ็ดพอดีนะเผ็ดพอดี
เผ็ดพอดี
อ่ะเผ็ดพอดี
อ่ะ
เส้น
นี่คือเครื่องนะครับโอ้โหนี่ครั้งแรกเลยนะฮะไม่เคยกินครับ พี่บอกว่ามาต้องลอง
อันนี้เส้นนะเส้นจ้ะอันนี้พี่ซอยแล้วนะพี่ซอยแล้ว
นี่ อ๋อคือเส้นตอนแรกที่ทำมาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปซอย
ซอยแล้วมายำ
ซอยแล้วก็จะเป็นเส้นแบบนี้
จ้ะอันนี้เครื่องปรุงนะจ้ะเครื่องปรุงจ้ะ
อืม
อืมตะไคร้นะ
นี่ถ้า กล้องมีกลิ่นนี่โอ้โห
อืม อันนี้เส้นแห้งอันนี้เส้นแห้ง จ้ะอันนี้เส้นแห้งจ้ะเส้นแห้งกับเส้นนิ่มจ้ะ
อันนี้คือเส้นแห้ง
จ้ะ
อันนี้คือเส้นนิ่มนะครับ
จ้ะอันนี้เส้นนิ่ม
นี่พี่แต่เปิดมากี่ปีแล้วครับ ก็บอกว่าร้านนี้ครั้งแรกที่ผมมาที่นี่
เฉพาะพี่แต่นี่ยี่สิบกว่าปีแล้วจ้ะ
เฉพาะพี่แต่คือนี่คือรุ่น
จ้ะ รุ่นที่สามจ้ะ
รุ่นที่สามแล้ว
จ้ะรุ่นที่สาม
ยี่สิบกว่าปี เมื่อกี้แอบเห็นต้นตำรับนั่งอยู่ ข้างๆตรงนู้น
อืมป้าน้อยป้าน้อย
ตำส้มตำอยู่
<laughs> ตำส้มตำอยู่
รุ่นที่สามแล้ว
จ้ะ อันนี้เผ็ดน้อยนะ
คือจริงๆแล้วปกติเนี่ยพี่แต่เขาบอกว่าเมื่อกี้คือจะให้นั่งด้านนอกนะครับ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตเก็บภาพเล็กๆน้อยๆเราจะไม่กวนพี่เขาเยอะครับ
จ้ะ
เพราะว่าในช่วงของสถานการณ์แบบนี้
จ้ะ จ้ะอันนี้เผ็ดน้อย
นี่
อืมเผ็ดน้อยนะ
เผ็ดน้อยครับ
จ้ะ อันนี้เส้นนิ่ม
จะใส่แบบเขาเรียกอะไรนะอันนี้ เนี่ยถาดถาด
ถาดจ้ะถาด
ถามนี่ของโต๊ะ
นี่
อืมเครื่องเคียงนะจ้ะ
ไหน
เครื่องเคียง
ของท่านนี่นี่
ของของเคียงสีขาวนะ อืม มาสองคนนะโต๊ะกลมไหมโต๊ะกลม
สายกลางเนาะแอร์เนาะ
นี่เห็นตอนซอยเนาะเดี๋ยวซอยเสร็จเมื่อกี้เอง
ไม่ซอย
ซอยเส้น มาช้าไปนิดหนึ่งทำเส้นเมื่อกี้เสร็จเมื่อกี้เองแต่วันนี้
คือก่อนหน้านี้ที่เขาทำเส้นไปแล้วนะครับ
จ้ะทำเส้นเสร็จเมื่อกี้
ปิดเตาปิดเตาแต่ว่าเราขอเก็บภาพ
อืม
ถ้า เอฟ ซี คนไหนหรืออยากมาชิม ร้าน
หมี่ย
มียำ
มียำไทยป้าน้อยจ้ะป้าน้อย
มีมียำป้าน้อย
อ่า อ่า
นี่คือรุ่นที่สาม
จ้ะ
อำเภอกระสังนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวผมจะ แปะชื่อร้านไว้ให้ท้ายคลิป มีนามบัตรไหมพี่ ปกติมีไหมหรือว่าเฟซ เฟซครับ เป็นเฟซใช่ไหมครับเป็นเพจก็มีครับ
เฟซบุ๊กอะไรคะเพจเพจ
เป็นเพจ
เป็นเพจมียำจ้ะต้นเออ
เพจเพจอะไรฮะ เดี๋ยวบอกบอกได้เลย
พี่แต่มียำไทยจ้ะ
หมี่ยำไทย
จ้ะมียำ
มียำไทย
จ้ะ
อันนี้คือต้นตำรับเลยไป search หาในเพจ
จ้ะต้นตำรับมียำไทยพี่แต่ก็สั่งอะจ้ะ
พี่แต่
จ้ะ
รุ่นที่สาม
อ่ะอันนี้คือเผ็ดนะ อันนี้เผ็ด
โหนี่คือเผ็ดเลย
อืมอันนี้เผ็ด
นี่ครับ
จ้ะ จ้ะ
อืม
โอเค ไม่กวนพี่
โอเค
เดี๋ยวเราไปกินต่อ
เดี๋ยวเราจะไปกินต่อ ขอบคุณพี่แต่มากนะครับผม
จ้ะจ้าจ้ะจ้ะ
ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ด้วย แล้วก็ใครอยากมาทานที่ร้านพี่แต่ก็ ที่อยู่ เดี๋ยว search ดูในเพจได้นะครับนี่เป็นเครื่องปรุงต่างๆ
จ้าจ้ะ
จริงๆร้านพี่เขาเป็นระบบปิดนะครับ แต่ขออนุญาตเข้ามา นี่ครับ ซอยอย่างละเอียด โอเคครับผม